คือแบบนางเล่นกันน่ารักมากเลยนะคะทุกคนดู โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ยมาดูความน่ารักนะคะ ของสองพี่น้องนะคะ โอ้ เจ้าเอ้ยข่อยเสียวมองนัน มาเลยดาวจัดการจัดการจันเจ้าดู อ่างนั้นหนูเล่นไม่ได้มันเล็กนี่มาเล่นอ่างปูนนี่ โอ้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 ย อ่างมันเล็กหนูอ่างมันเล็กมา เออน่ะพี่ดาวเออน่ะ อ้อ โอ้ โอ้ ไปแล้วตามพี่ดาวไปติดๆ เนี่ยพี่ดาวหนูเล่นให้ดูเนี่ยพี่ดาวเขาเล่นแบบเนี้ยพี่ดาวเล่นอ่างอ่ะ ไม่สน เออพี่ดาวไปเลยพี่ดาว เออน่ะเออน่ะพี่ดาวเออน่ะสาออกให้หมดโลดเออน่ะ ดู ดู ดูนางทำ พี่ดาวจะไปเล่นอ่างไหนนางก็ไปกวนเขา สรุปใครได้เล่นอ่างเอาไปเลยพี่ดาวไปเล่นอ่างกันเจ้าเลย จัดการเลยพี่ดาว โอ้ยคนนี้กับขาที่หาตีทองตับตับโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าเล่นแบบพิสดารทั้งพี่ทั้งน้องนะอย่าเล่นแบบนั้นอย่าเล่นแบบนั้น โอ้กลัวม <laughs>
นี่ก็คือเป็นห้อง ก็คือห้องแบบนี้
อือ อือ
พวกเรื่องมัน
อือ
ก็คือห้องแบบนี้
อือ แล้วมันก็ชอบไปเบียดเขาน่ะเนาะ จันเจ้า งอนแล้วมีงอนแล้วมีงอนแล้ว มีงอนแล้ว มีงอนแล้ว โอ้โอ้ อย่ายกสองขาหลังเด้อ นู่นพี่ดาวไปแล้วอ่างส้มเจ้า เจ้าพี่ดาวไปแล้วนู่น ไปเร็วๆวิ่งเร็วๆเออเออเร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็ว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  น้องดาวกันท่าอยู่ตอนนี้ น้องดาวกันท่าอยู่ตอนนี้จันเจ้าก็อยากจะลง อย่าพาน้องไปหมุนแต่ปลาเถอะเว้ย พี่ดาวได้อ่างแล้ว จันเจ้าก็ไม่ยอมเหมือนกัน โอ้ โอ้ โอ้หยาดอ่างกันแล้ว เออ มีคนงอน เอาไงดี โอ้ยเนาะ ตามติดชีวิตดาวจริงๆเลยจันเจ้าเนี่ย จันเจ้าตามติดชีวิตพี่ดาวจริงๆ เจ้าพี่ดาวไปแล้ว เออเออ โอ้เออเออเออ โอ้ยนั่งหน่อยๆอีนั่งหน่อยๆอีนั่งหน่อยๆอีนั่งหน่อยๆ บ้าทานี่แม่มาสวยแท้ ลุ้นทุกวินาทีนะคะ FC เราลุ้นทุกวินาที ก็เลยไม่กล้าพูดอะไรนะคะ เราลุ้น
โอ้นั่งบอล นั่งบอล
เอ้ยท่านางอันสุดสวยของนาง โอ้แต่ละคนนะคะ FC ลุ้นกัน คือดูไปลุ้นไปนะคะ คือตอนนี้เราต้องดูไปแล้วก็ลุ้นไปนะคะ FC แบบไม่ให้คาดสายตาเลยนะคะต้องดูแบบ ไม่อย่าให้คาดสายตาโดยเด็ดขาดนะคะ คือแบบนางเล่นกันน่ารักมากเลยนะคะทุกคนดู โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 ลูกข่อยแห่งผู้น้อยอยู่ เขาถอยไปก็ไปน้ำเขาใด โอ้ ลุ้นกันจริงๆ FC ลุ้น โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบาน้องน้องน้อง เฮ้ยน้อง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  โอ้จุดจบของนักเลงคือกล้วยครับ โอ้โห ไปพี่ดาวพอแล้วลูกหนูเป็นหนุ่มแล้ว เดี๋ยวคึกตะเลิดเดี๋ยวพอ โอ้ทางนู้นก็แบบโอ้ โอ้ขาสีฟ้า โอ้ย เด่นนี่คือบ้านคือเมืองเขาแน่เถอะเจ้าเอ้ย เบิงเบิงเบิง ดูความน่ารักของนาง พ่อใหญ่เลิศเกือบแล้ว ลูกเจ้าเกือบหงายหลังตกอ่าง มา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  พอแล้ว เล่นพอหอมปากหอมคอ อู้ ลูกข่อยตกใจ เอิ้นเอาขวัญนะ อู้ ย่างเข้าไปก็บ่บอกลูก เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีจ้า